สวัสดียามเช้าจ้า หาแนวเฮ็ดพี่น้องเบิ่ง เพิ่นจะเปลี่ยนตรงรอยต่อเนาะไม้ตรงรอยต่อ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่พี่น้อง ให้มันเข้ากันได้ อีพ่อกำลังงัดตะปูออกจ้ะ พ่อใหญ่ก็เร่งให้มันแล้วอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่อย่างนี้ อันนี้คือทาสีใหม่เนาะแล้วก็เอาอันใหม่ใส่จ้ะเพราะว่า ให้เพิ่นเอามาให้สำรองอยู่อีกหนึ่งอันเนาะ พ่อใหญ่ก็เลยตัดใส่ นี่พี่น้อง คือมันเป็นรอยต่อเนาะ เป็นรอยต่อของบ้านเพราะมันเป็นบ้านนอกดาว เฮ็ดเองถอดเอง เพราะว่าเพิ่นไปซื้อไอ้ ที่เจาะเล็กๆมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ อันเจาะอันน้อยๆอย่างสิเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่จากเขาเรียกว่าอย่างอันเจาะอันน้อยๆนี่แหละนี่ เพิ่นก็เจาะก็ทำเองเนาะ ก็ถ้าเพิ่นแล้วก็สิได้ถูพื้นให้เรียบร้อย ก็เฮ็ดเองจะเฮ็ดเอง บ่ได้เสียค่าสร้างค่าหยัง ดอกถ้าว่าเฮ็ดเรื่องอันน้อยๆแนวนี้เนาะ อันนี้เพิ่นทาเมื่อวานนี่จ้า นี่เพิ่นก็ทาท่อให้มันเป็นสีเดียวกันเนาะ แล้วก็ฟังนี่พี่น้องจริงมันจะเป็นสีฟ้าแม่นบ่เฮาก็มาทายท่อมาทาท่อให้มันเป็นสีเดียวกัน นี่มันก็สิเป็นตาเบิ่งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ท่อสีฟ้าแบบสีแหม อืมเพิ่นก็มาทาย มาทามาทาให้มันเป็นสีน้ำเงินบะเออมันให้มันเป็นสีอัน น้ำตาลให้เป็นสีเดียวกันกับ เฮือน นี่ เรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดงานข้างในจ้า ถ้าเสร็จแล้วเราก็จะไปเที่ยว สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าเช้าเก้านาฬิกาพี่น้อง นี่มื้อนี้ได้เปลี่ยนเสาสีเฮือนเสาเฮือนแล้ว บัดนี้ได้สี สีน้ำตาลแล้วจ้าสีเดียวกันกับไม้แล้ว นี่จากสีเทาเนาะ ครั้งที่แล้วเราทาไม่ทัน ตอนเราตั้งบ้าน เราก็เลยทาสีเทาไว้ก่อน ทาตั้งแต่ยังบ่ได้ตั้งพี่น้องสีเทาสีเคลือบกันสนิมเนาะ มารอบนี้อีพ่อก็จัดสี น้ำตาลไปเลยเออ สวยงามกว่าเก่าที่เจ้า คักคักคัก คุณเขาใส่สีใหม่แล้ว เอา ส่วนข่อยก็สิไป ขุดหมักกล้วยนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ขุดหมักกล้วยปลูก เริ่มเป็นสีเดียวกันแล้วบาทนี่ นี่เป็นสีเดียวกันกับบ้านมันก็สวยอีกคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดด้ามค้อนตีพี่น้องเฮ็ดด้ามค้อนตี <laughs> คักอยู่เด้ <laughs> ค้อนตีหักแล้วก็ไปเฮ็ดด้ามใหม่พี่น้อง เสร็จแล้วจ้า สองเสาพี่น้อง สองเสาคู่นะจ๊ะเนาะ เป็นเสา เอ่อหลังคา เสาหลังคาบันไดพี่น้องนี่ ไอ้รอบแรกที่พ่อใหญ่ทาคือเป็นสีเทานะจ๊ะเนาะเป็นเอ่อรอง สีรองกันสนิมพี่น้องแต่รอบที่แล้วเนาะเฮาทาแล้วเฮาก็พักกันเมื่อบัดนี้ มารอบนี้พ่อใหญ่ก็เลย ไปซื้อสีทาตัวนี้มาเนาะนี่ คือเป็นสี สีเดียวกับไม้เลยมันก็จะสวยกว่ากันเนาะ ท่อเหลืออีกสองท่อเนาะ นี่เหลือตรงนี้พี่น้องยังบ่ได้ทา กับอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นทาให้ก็ได้ ได้อันงามเพิ่นบ่ทาก็อย่าเพิ่นดอกพี่น้องอืมเป็นท่อน้ำดื่มท่อน้ำก๊อก น้ำก๊อกไอ เอ่อล้างถ้วยล้างซ้ำจ้ะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ท่อน้ำเสียล้างถ้วยล้างซ้ำ ก็สิให้เพิ่นทาเนาะนี่ให้มันสีเดียวกันกับตัวนี้ แล้วมันก็จะสวยเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาเบิ่งนี่ นี่อันนี้ก็เป็นสีฟ้าคือกันแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นทาแล้ว ทาให้มันเป็นสีน้ำตาลสีไหม้น้ำน้ำกันเลยพี่น้อง เหลือแต่ตัวนี้ละ เหลือท่อน้ำเสียกับท่อน้ำดี สองท่อ นี่เดี๋ยวทาเบิ่งมันทำมันแล้วนะจ๊ะเนาะ C'est bon, je fais, je fais, je fais. Je pas les photos taper poteau fini. โอเค ให้มาตอกเสาให้พี่น้อง แล้วอยากมัดบัดนี้มัดบ่เป็น อะไรเช้าอะ